สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ดำเนินงานภายใต้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ มุ่งสู่ความเป็นเลิศในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ยกระดับคุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรม เทคโนโลยี และคุณธรรมสู่อนาคตที่ยั่งยืน บริหารงานโดย นางพรทิพาคาวีวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ผู้บริหารสถานศึกษา 18 คน สกรระดับอำเภอ 18 แห่ง สกรระดับตำบล 135 แห่ง และห้องสมุดประชาชน 18 แห่ง มีอัตรากำลังจำนวน 492 คน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์มีหน้าที่จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ 3 รูปแบบ ได้แก่ การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ โดยได้คำนึงถึงความหลากหลาย และความต้องการของผู้เรียน เปิดโอกาสให้ประชาชนมีโอกาสเรียนรู้ และเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้อย่างทั่วถึง โดยดำเนินงานตามภารกิจดังนี้ 1. การเรียนรู้ตลอดชีวิต มีเป้าหมายเพื่อจัดให้มีระบบกระตุ้น ชี้แนะ หรืออำนวยความสะดวกให้บุคคล สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองในเรื่องที่สนใจ หรือความถนัดของตน เช่น 1.1 การให้บริการห้องสมุดประชาชน บ้านหนังสือชุมชน อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด รถส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ รวมถึงจัดกิจกรรมร่วมกับโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว และโครงการจังหวัดกาฬสินธุ์บำบัดทุกข์บำรุงสุข 1.2 การดำเนินงานตามโครงการ 70 พรรษา 70,000 เล่ม เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในวโรกาสที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา 70 พรรษา ในวันที่ 2 เมษายน 2568 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงให้ความสำคัญกับการอ่านหนังสือ และสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประชาชนทุกช่วงวัย โดยรับบริจาคหนังสือจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนผู้สนใจ เพื่อส่งมอบให้แก่ห้องสมุดประชาชน และบ้านหนังสือชุมชนต่อไป 2. การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาศักยภาพ ทักษะตามความถนัดของตน และการประกอบอาชีพ พัฒนาอาชีพ การยกระดับคุณภาพชีวิตของตน ครอบครัว ชุมชน หรือสังคม ซึ่งมีกิจกรรมดังนี้ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เพื่อส่งเสริมการพัฒนาทักษะชีวิต เช่น โครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ สูงวัยใส่ใจสุขภาพ โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ การรณรงค์การสวมหมวกนิรภัยเพื่อลดอุบัติเหตุ เป็นต้น การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน มีทักษะในการแก้ปัญหาในชุมชน และเกิดความตระหนักในการดูแลรักษาทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม เช่น โครงการจิตอาสาพัฒนาชุมชน โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม โครงการส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย เป็นต้น การศึกษาเพื่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสร้างทางเลือกสู่อาชีพ การเพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย มีความรู้ ความเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น โครงการปลูกผักสวนครัว รั้วกินได้ โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นต้น โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ให้ความสำคัญกับการจัดกิจกรรมฝึกอาชีพให้ประชาชน เพื่อให้ผู้ผ่านการฝึกอาชีพได้รับความรู้ สามารถนำไปประกอบอาชีพ สร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ และต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยมีการจัดการศึกษาอาชีพดังนี้ 1 อำเภอ 1 อาชีพ เช่น ช่างปูน การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าพื้นเมือง การทำกระเป๋าผ้า เป็นต้น การศึกษาแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้น เช่น การทำเครื่องดื่มชากาแฟ การทำปลาร้าทรงเครื่อง การทำน้ำพริก เป็นต้น และการศึกษาแบบชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป เช่น การสานตะกร้าด้วยเส้นพลาสติก ช่างตัดผมชาย เป็นต้น โครงการความร่วมมือการผลิตผู้ดูแลผู้สูงอายุ ระหว่างกระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงสาธารณสุข หลักสูตร 70 ชั่วโมง มีสถานศึกษาจำนวน 8 แห่งที่เข้าร่วมโครงการ ได้แก่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอยางตลาด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอฆ้องชัย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชัย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำม่วง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาคู และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาวง 3. การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ มีเป้าหมายเพื่อจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้อยู่ในวัยเรียน แต่ไม่ได้รับการศึกษาในสถานศึกษา หรือผู้พ้นวัยที่จะศึกษาในสถานศึกษา เพื่อให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานดังนี้ จัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักศึกษาภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 จำนวน 18,589 คน มีผู้จบหลักสูตร 2,014 คน คิดเป็นร้อยละ 76.75 จากผู้ที่คาดว่าจะจบ 2,624 คน นักศึกษาภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 จำนวน 21,610 คน จัดให้มีการสอบเทียบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อเปิดโอกาสให้บุคคลเข้ารับการทดสอบการประเมิน เพื่อให้ได้วุฒิการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยไม่ต้องเสียเวลาเรียน ประหยัดเวลาและประหยัดค่าใช้จ่าย โดยผู้เข้ารับการสอบเทียบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน ครั้งที่ 1 จำนวน 27 คน เข้าสอบจำนวน 22 คน คิดเป็นร้อยละ 61.48 ครั้งที่ 2 จำนวน 30 คน เข้าสอบจำนวน 20 คน คิดเป็นร้อยละ 66.66 และครั้งที่ 3 จำนวน 27 คน เข้าสอบ 18 คน คิดเป็นร้อยละ 66.66 จัดให้มีการเทียบระดับการศึกษามิติความรู้ความคิดให้กับประชาชน ซึ่งมีผู้เข้ารับการประเมินในปีการศึกษา 2568 ครั้งที่ 1 จำนวน 11 คน จัดกิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือ โดยจัดหาสื่อหนังสือให้สำหรับผู้ไม่รู้หนังสือและผู้ลืมหนังสือ เพื่อให้สามารถอ่านออกเขียนได้ มีผู้ลงทะเบียนจำนวน 1,262 คน ผู้ผ่านจำนวน 1,251 คน คิดเป็นร้อยละ 99.13 ทั้งนี้กรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้ส่งมอบเครื่องคอมพิวเตอร์แบบพกพาแท็บเล็ตจำนวน 21 เครื่อง ให้สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์และสถานศึกษาทุกแห่ง ตามโครงการเช่าอุปกรณ์การเรียนการสอนสำหรับครูผู้สอนและบุคลากร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงาน นวัตกรรมด้านการศึกษาได้แก่ 1. โครงการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน สกร.ระดับอำเภอสมเด็จ โดยใช้ Don't Care System เป็นการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้นวัตกรรมต้นแบบ 1 อำเภอ 1 สถานศึกษาคุณภาพ โดยพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ซึ่งทำให้ครูรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการคัดกรอง ป้องกัน แก้ไขปัญหา พัฒนาและส่งเสริมผู้เรียน รวมถึงการส่งต่อและสร้างเครือข่ายในการช่วยเหลือ ซึ่งมีการจัดเก็บข้อมูล ติดตามและประเมินผลด้วยระบบเทคโนโลยี และสารสนเทศแบบออนไลน์ ด้วยระบบ Don't Care ทำให้ช่วยเหลือผู้เรียนได้ทั่วถึงและรวดเร็วยิ่งขึ้น 2. โครงการ Innovation for Thai Education IFTE นวัตกรรมการศึกษาหลักสูตรอาชีพ YTL ยางตลาด คุกกี้ สกร.ระดับอำเภอยางตลาด ซึ่งได้รับคัดเลือกให้เป็น Soft Power ด้านอาหาร ในโครงการ One Family One Soft Power ของกระทรวงวัฒนธรรม และเป็นหลักสูตร 1 อำเภอ 1 อาชีพ เช่น คุกกี้ผักขี้เหล็ก คุกกี้ปลาขาว คุกกี้กุ้งกล้ามกรามเป็นต้น ซึ่งมุ่งหวังให้เกิดการสร้างงานและอาชีพ การพัฒนาทักษะที่เกี่ยวข้องกับ Soft Power ของประเทศไทย สร้างผลิตภัณฑ์ที่มีเอกลักษณ์ และเพิ่มมูลค่าให้กับสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนอำเภอยางตลาดได้อย่างโดดเด่น ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศของหน่วยงาน และสถานศึกษา การขับเคลื่อนโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อพสท งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ได้ขับเคลื่อนงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ภายใต้โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อพสท และส่งเสริมให้สถานศึกษาในสังกัดได้สมัครเป็นสมาชิกครบ 100% ทั้งนี้ สกร.ระดับอำเภอกมลาไสยได้เข้ารับการประเมิน เพื่อขอรับพระราชทานป้ายสนองงานพระราชดำริในงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา 2567 ได้ขับเคลื่อนจัดส่งผลงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขทั้ง 18 แห่ง และได้รับรางวัลประเภทผลงานดีเด่นดังนี้ ระดับเงิน 5 แห่งได้แก่ สกรระดับอำเภอห้วยเม็ก ยางตลาด หนองกุงศรี คลองชัย และร่องคำ ระดับทอง 4 แห่งได้แก่ สกรระดับอำเภอกุฉินารายณ์ เขาวง สาสขัน และนามน ระดับเพชร 8 แห่งได้แก่ สกรระดับอำเภอนาคู เมืองกาฬสินธุ์ ดอนจาน ท่าคันโท คำม่วง ห้วยผึ้ง กมลาไสย และสามชัย รักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่ 2 ระดับจังหวัด 1 แห่ง ได้แก่ สกรระดับอำเภอสมเด็จ สถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช 2568 ได้ขับเคลื่อนดำเนินการตรวจประเมินสถานศึกษาตามหลักเกณฑ์มาตรฐานความปลอดภัย กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย และได้รับรางวัลประเภทเกียรติบัตรดีเด่นจำนวน 7 แห่งดังนี้ สกรระดับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ อำเภอร่องคำ อำเภอสมเด็จ อำเภอห้วยเม็ก อำเภอกุฉินารายณ์ อำเภอนาคู และอำเภอยางตลาด รางวัลสถานศึกษาที่มีความเป็นเลิศด้านการศึกษามีดังนี้ 1. สกรระดับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ การแข่งขันหุ่นยนต์ STEM Education Robot Competition ประเภทหุ่นยนต์ซูโม่รุ่นซีเนียร์ กลุ่มศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ประจำปี 2568 จากกรมส่งเสริมการเรียนรู้ 2. สกรระดับอำเภอสมเด็จ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับประเทศ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษาสกร ประจำปีพุทธศักราช 2568 ด้านการใช้และอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคม ณ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ 3. สกรระดับอำเภอยางตลาด ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ ผลงานเข้าประกวดนวัตกรรม EcoFusion การสร้างสรรค์จากขยะ ประเภทนวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อม การประกวดกิจกรรมรวมพลคนสร้างสรรค์สื่อนวัตกรรม เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน โครงการสร้างความตระหนักรู้ เพื่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้านสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน จากกรมส่งเสริมการเรียนรู้ 4. สกรระดับอำเภอยางตลาด ได้รับรางวัลชนะเลิศ นวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อม ภายใต้หัวข้อ การบริหารการจัดการ การฟื้นฟู และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โครงการประกวดสื่อสร้างสรรค์และนวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อมสำหรับนักศึกษาสกร ประจำปีพุทธศักราช 2568 ระดับพื้นที่ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษาร้อยเอ็ด 5. สกรระดับอำเภอสมเด็จ ได้รับรางวัลระดับดีเลิศ การพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ รูปแบบ STEM Education มุ่งเน้นทักษะการปฏิบัติจริง และเสริมความสามารถด้าน Soft Skill ควบคู่กับการพัฒนา ชื่อผลงาน 5D STEM Plus 5 ขั้นปั้นนักคิดพิชิตโจทย์ STEM ตามโครงการ Innovation for Thai Education IFTE นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 จากสำนักงานศึกษาธิการภาค 12 6. สกรระดับอำเภอยางตลาด ได้รับรางวัลระดับจังหวัด โครงการเสริมสร้างความเข้มแข็ง 1 อำเภอ 1 สถานศึกษาคุณภาพ ตามบริบทของพื้นที่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 โดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์ รางวัลบุคลากรและองค์กรต้นแบบได้แก่ 1. นางภารดีอารีสนั่น ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอนาคู เป็นบุคลากรต้นแบบ ผู้ได้รับรางวัลส่งเสริมการต่อต้านการทุจริต รางวัลชมเชย ประเภทผู้บริหาร ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ 2. นายไพบูลย์ทาหาวงศ์ครูสกรระดับอำเภอคลองชัย รับรางวัลคนดีสีจังหวัด ประเภทประชาชน อายุ 26 ปีขึ้นไป จากจังหวัดกาฬสินธุ์ 3. สำนักงานสกรประจำจังหวัดกาฬสินธุ์มีผลการประเมินองค์กรคุณธรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ระดับคุณธรรมต้นแบบ ตามโครงการส่งเสริมชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม จากคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ผลการดำเนินงานที่เป็นเลิศ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ของสถานศึกษาทั้ง 18 แห่ง ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ผู้เข้าสอบคิดเป็นร้อยละ 95.22 มีระดับคะแนนเฉลี่ยผ่านค่าเป้าหมายขั้นสูง คิดเป็นร้อยละ 40.58 ได้ลำดับที่ 18 ของระดับประเทศ ลำดับที่ 4 ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และร้อยละผู้เข้าสอบปลายภาคเรียน ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 มีผู้เข้าสอบคิดเป็นร้อยละ 88.74 ได้ลำดับที่ 1 ของกลุ่มร้อยแก่นสารสิน ลำดับที่ 2 ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และลำดับที่ 5 ของประเทศ ผลการปฏิบัติงานสกรดีเด่นระดับประเทศ ประจำปี 2567 จำนวน 5 รางวัลดังนี้ ประเภทสกรระดับตำบลดีเด่น รางวัลที่ 1 สกรระดับตำบลศรีสมเด็จ สกรระดับอำเภอสมเด็จ ประเภทศูนย์การเรียนรู้ชุมชนดีเด่น รางวัลที่ 1 ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านมหาชัยหมู่ที่ 2 สกรระดับอำเภอสมเด็จ ประเภทห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารียอดเยี่ยม รางวัลที่ 2 ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารีอำเภอยางตลาด ประเภทครูประจำศูนย์การเรียนชุมชนดีเด่น รางวัลที่ 2 นางสาววริศรา ราชรองชัย สกรระดับอำเภอสมเด็จ และประเภทสำนักงานสกรประจำจังหวัดดีเด่น รางวัลที่ 1 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ยืนหยัดในการจัดการเรียนรู้เพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษา โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อส่งเสริมและสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ให้กับชุมชน โดยยึดหลักการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ